อยากให้ต้นพืชของเราทนแล้งทนหนาวทนฝนนะครับ ถ้าเลือกได้นะครับ ขอให้เป็นยามมื้อเช้านะครับ เหมาะมากที่สุดครับผมที่เฮาสิมาใส่ปุ๋ยรดน้ำให้กับต้นกล้วยของเฮาครับผม เพราะว่าอากาศ ยามมื้อเช้านะครับก็สิบ่ฮ้อน อากาศเนาะครับ เย็นสบายดีเนาะครับบ่ฮ้อนบ่อบอ้าวเนาะครับผม เพราะว่าพืชของเขานะครับต้องการสารอาหารที่เป็นประโยชน์เพื่อที่จะสังเคราะห์แสงดูดซับสารอาหารไปล่อเลี้ยงกับลำต้นกับใบของเขานะครับผมช่วยให้ต้นกล้วยของเฮานะครับ มีความสมบูรณ์แบบต่อเนื่องครับผม เพราะว่าการที่เฮานะครับใส่ปุ๋ยให้กับเขาแล้วก็รดน้ำให้เขาอย่างสม่ำเสมอ แล้วที่สำคัญเนาะครับผมถ้าเลือกได้นะครับ เป็นยามมื้อเช้านะครับผมจะเหมาะมากที่สุดครับผมที่จะใส่ปุ๋ยรดน้ำให้กับต้นกล้วยของเฮานะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสุขุสุขคนครับผม สวัสดีนะครับผม มื้อนี้นะครับเฮาสิมาใส่ปุ๋ยกล้วยครับผมมาครับ ตามมาเลยครับ มื้อนี้นะครับก็เป็นอากาศ ยามมื้อเช้าครับผม เหมาะที่จะใส่ปุ๋ยเลยครับ ระยะช่วงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้สิเป็น ยามมื้อเช้านะครับผม อากาศของเฮานะครับ กำลังดีครับผมมื้อนี้เฮาก็เลยสิมาใส่ปุ๋ยให้กับต้นกล้วยครับผม สิบห้ามื้อเนาะครับเฮาสิมาใส่ปุ๋ยครับผม นี่ครับผมปุ๋ยเฮาสิใส่นี่ก็คือสิเป็นปุ๋ยขี้งัวขี้ควายบ้านเฮาครับผมนี่ นี่ครับผมสิเป็นปุ๋ยคอกเนาะครับเฮาสิมาใส่ครับผมเฮาสิมาใส่ไก่ข้นต้นจังซี่เลยครับ นิดหน่อยครับเฮาบ่ต้องใส่หลายครับเฮาใส่จัก สองถ้วยก็พอครับ นี่ นี่ นี่ครับผม สิบห้ามื้อเนาะครับเฮาสิมาใส่เนาะครับ นี่ครับผม นี่ครับเราสิมาใส่ปุ๋ยกล้วยนะครับ บางๆครับเราบ่ต้องใส่หลายครับ นี่ครับผมแค่สองถ้วยพอครับเดี๋ยวเขาสีเข้ม นี่ครับเราบ่ต้องใส่หลายนะครับ นี่ สิบห้ามื้อเนาะครับเราสิมาใส่ปุ๋ยต้นกล้วยของเรา ครั้งหนึ่งครับผม นี่ครับ นี่ก็ก้อนใหญ่โพดนะครับก็ต้องบีบให้เขา แตกออก จักหน่อยเนาะครับ เข้ามาใส่ นี่ครับเข้ามาใส่ข้างนี้ครับผม นี่ครับเข้ามาใส่ปุ๋ยต้นกล้วยให้ ของเฮาเนาะครับ รอบต้นเนาะครับรอบต้นออมต้นครับ มาหันเข้าใส่จาก สองถ้วยพ่อครับเฮาบ่ต้องใส่หนา หนาเกินไป เขาก็สิเข้มนะครับ หนาเกินไปก็เฮ็ดให้ ต้นกล้วยของเฮานะครับ เข้มได้ครับเฮาบ่ต้องใส่หลายครับ นี่ครับผม จากสองถ้วยพ่อนะครับ ย้ำมาอีกครับย้ำมาอีก นี่ครับย้ำมาไกลแล้วครับ เออเฮามาใส่เนาะครับ สิบห้ามือเนาะครับเฮาสิมาใส่ปุ๋ย ครั้งหนึ่งเนาะครับสิบห้าถึง ยี่สิบวันครับผมเฮาสิมาใส่ปุ๋ย นี่ครับผม สิบห้ามือถึงยี่สิบมือนะครับเฮาสิมาใส่ปุ๋ยให้กับ ต้นกล้วยของเฮา นะครับ สองถ้วยต่อหนึ่งต้นนะครับ สองถ้วยนะครับถ้วยเฮาใส่เนื้อกินนี่แหละครับ สองถ้วยนะครับเฮาสิมาใส่ สองถ้วยต่อหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับก็ ง่ายเกินไปเฮาก็บีออกครับ บีออกหนึ่งน้อยครับบ่ต้องเอา ง่ายครับพอเดี๋ยวเขาก็สิ ย่อยสลายครับ หลังจากที่เฮา คุ้มฟางเนาะครับ บัดนี้เฮาก็สิมาใส่ ปุ๋ยครับผม หลังจากที่เฮา คุ้มฟาง เรียบร้อยเนาะครับเฮาก็สิมาใส่ ปุ๋ยคอก มูลงัวมูลควายครับหรือ ขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่แหละครับ นี่ครับผม มื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสเนาะครับ ออกมาใส่ปุ๋ยให้ครับ ต้นกล้วยของเฮาครับผม นี่ครับเข้ามาใส่ปุ๋ยให้ครับ ต้นกล้วยของเฮานะครับ สองถ้วยนะครับเฮาบ่ต้องใส่หนาครับผมเอาจาก สองถ้วยครับผม รอบโคนต้นของเขาครับ บัดทุงแล้วเดี๋ยวผมไปเอาปุ๋ยก่อนครับ เอาสิมาเอาปุ๋ยนะครับ นี่ครับผม มาแล้วครับ ขี้งัวขี้ควายครับผม หนึ่งกระสอบครับผมนี่ ขี้งัวขี้ควายนะครับเอามาใส่ กับต้นกล้วยของเฮา นี่ครับผม หนึ่งถ้วยเนาะครับเฮาสิมาใส่ ให้กับต้นกล้วยของเฮา หามือถึงยี่สิบมือครับผม วันนี้เฮาก็สิมาใส่ ใส่ปุ๋ยให้กับเขานะครับสิบห้ามือถึงยี่สิบครับ เป็นเฮาก็สิมาใส่ ปุ๋ยคอกนะครับเป็นปุ๋ยคอกครับ ที่เฮาเอามาใส่ให้กับต้นกล้วยของเฮา นี่ครับผม นี่ครับผม รอบๆโค่นต้นเลยนะครับ ด้านนู้นยังมาท่านได้ใส่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปใส่ด้านนู้นครับ เหลืออีกหนึ่งต้นนะครับทางนี้ นี่ครับผม สองถ้วยนะครับ โดยประมาณ นี่ก็ได้มีโอกาสนะครับ ออกมาใส่ปุ๋ยให้กับต้นกล้วยของเฮา หลังจากที่เฮาเอาฟางเนาะครับ มาคุ้มไว้ นี่เฮาก็สิ มาใส่ปุ๋ย ให้กับเขา นี่ครับผม ใส่ไปจักสองถ้วยครับผม รอบโค่นต้นเนาะครับ นี่ครับผม บางรอบโค่นต้นครับผม สองถ้วยเนาะครับเข้าใส่ นี่ครับผม หลังจากที่เฮาคุมฟางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สิบห้าวันถึงยี่สิบวันนะครับผมหลังจากที่เฮา ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้เฮาก็สิมารดน้ำให้กับเขานะครับ นี่นะครับผม บัวรดน้ำครับผมเดี๋ยว ตักน้ำก่อนครับ นี่ครับผมเฮามาตักน้ำก่อนครับ หลังจากที่เฮาใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้เฮาก็มารดน้ำ ให้กับเขาครับ นี่ครับผม รดน้ำให้กับเขานะครับ เฮามารดน้ำ ตรงนี้นะครับหลังจากที่เฮา ใส่ปุ๋ยรอบโคนต้นให้กับเขา เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆบัดนี้เฮาก็สิมารดน้ำให้กับเขานะครับ เพราะว่าอากาศ ยามมื้อเช้านี้ เหมาะที่จะใส่ปุ๋ยรดน้ำมากเลยครับ อากาศ ยามมื้อเช้านี้เนาะครับ มาใส่ปุ๋ยรดน้ำให้กับเขานะครับ นะครับเข้ามาตักน้ำก่อนครับ ตักน้ำมันครับผมบัดนี้ บัดนี้เฮาก็สิมารดน้ำ ให้กับเขานะครับ นี่ครับผม เหมาะมากเลยครับ อากาศ ยามมื้อเช้านะครับเข้ามา ใส่ปุ๋ยรดน้ำให้กับต้นกล้วยของเฮานะครับ หลังจากที่เฮานะครับ คุมฟางให้กับเขา ใส่ปุ๋ยให้เขาเรียบร้อยแล้วแล้วเฮาก็มารดน้ำนะครับ เพิ่มความชุ่มชื้น ให้กับต้นกล้วยของเฮาครับ ช่วงเช้านี่ที่เหมาะกับการใส่ปุ๋ยรดน้ำมากเลยครับกับต้นกล้วยของเฮา ตักน้ำมาแล้วครับเพื่อนๆช่วงไหนนะครับเหมาะกับการใส่ปุ๋ยรดน้ำมากที่สุดนะครับ บอกได้คำเดียวครับผมว่า ช่วงยามมื้อเช้าเด้อครับ ตอนเช้าเนี่ยครับ เพราะว่าอากาศยังสดชื่นครับผมเหมาะกับการที่เฮา มาใส่ปุ๋ยรดน้ำให้กับ ต้นกล้วยของเฮานะครับ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น เพิ่มสารอาหารให้กับ ต้นกล้วยของเฮานะครับเพื่อน เดี๋ยวไปตักน้ำอีกก่อนครับ มานะครับผมมื้อนี้นะครับเฮาก็ได้มีโอกาสเนาะครับมา ใส่ปุ๋ย รอบโคนต้นกล้วยของเฮานะครับ แล้วก็มารดน้ำให้กับเขานะครับเพราะว่า ยามมื้อเช้านี่ พืชของเฮานะครับ ต้องการน้ำต้องการสารอาหารมากที่สุดครับผม เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยเลือกเนาะครับ เลือกที่จะ มาให้ปุ๋ยกับเขา เลือกที่จะมารดน้ำให้เขานะครับ ยามมื้อเช้าครับผม นี่ครับเหมาะมากที่สุดครับผม เดินมาอีก รดน้ำให้กับต้นกล้วยของเฮาเนาะครับเพื่อนๆรดน้ำให้กับต้นกล้วยของเฮาเนาะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยให้กับเขานะครับ อากาศ ยามมื้อเช้านี่ เย็นสดชื่นดีครับเหมาะที่จะใส่ปุ๋ยรดน้ำให้เขาเนาะครับ มื้อนี้ก็เลยมา ใส่ปุ๋ยรดน้ำให้กับต้นกล้วยของเฮานะครับ ยามมื้อเช้า นี่ครับผม เหมาะมากที่สุดกับผมคือยามมื้อเช้าที่เฮาสิ รดน้ำ ใส่ปุ๋ยให้กับเขานะครับ นี่ก็ก้อนใหญ่นะครับเฮาบีออก บีออกจักหน่อยครับผม บีออกจักหน่อยเป็นก้อนน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเรื่องเฮาจังค่อยรดน้ำครับผม นี่ครับ นี่ครับผมเข้ามา ใส่ปุ๋ยรดน้ำให้กับเขานะครับ นี่ผม เหมาะมากก็คือยามมื้อเช้านี่แหละครับ เพิ่มสารอาหารใส่ปุ๋ยรดน้ำให้กับเขา เพื่อที่จะให้เขา ได้รับสารอาหาร แล้วก็ความชุ่มชื้นของน้ำนะครับ ยามมื้อเช้านี่ จะเป็นประโยชน์มากที่สุดกับผมกับต้นกล้วยของเฮา นี่นะครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมา รดน้ำ รดน้ำให้กับต้นกล้วยของเราครับผมหลังจากที่เราใส่ปุ๋ย เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมารดน้ำให้เขา นี่ครับ รดน้ำโดยรอบโคนต้นของเขาครับผม เหมาะที่จะรดน้ำให้เขาแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เขา ยามมื้อเช้า อากาศ เย็นดีครับผม อากาศยามมื้อเช้านี่ก็เย็นนะครับ วิธีรดน้ำของเราก็คือ บัวรดน้ำเนาะครับผม บัวรดน้ำเพิ่มความชุ่มชื้น ให้กับต้นกล้วยของเรานะครับ นี่ครับผม โดยรอบโคนต้นนะครับ นี่ครับผมเฮา หนึ่งบัวต่อสองต้นเนาะครับผม หนึ่งบัวต่อสองต้นกล้วยเนาะครับเฮาสิรดน้ำให้เขา นี่ครับผม รดน้ำให้กับต้นกล้วยของเฮานะครับ หลังจากที่เฮาใส่ปุ๋ยให้เขาแล้ว เฮาก็จะมารดน้ำให้กับเขานะครับ เหมาะมากเลยครับอากาศ ยามมื้อเช้านี่ก็ เย็นสบายดีนะครับอากาศยามมื้อเช้าเฮาก็สิมาใส่ปุ๋ยรดน้ำให้กับเขาครับผมเพราะว่า ยามมื้อเช้านี้นะครับ เหมาะที่จะใส่ปุ๋ยรดน้ำมากเลยครับ เหลืออีกน้อยหนึ่งนะครับผม เหลืออีกน้อยหนึ่งครับเพื่อนๆนี่ครับผม มา ใส่ปุ๋ยรดน้ำให้กับเขานะครับ นี่ครับผม เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเขานะครับผม นี่ครับ รดน้ำ ใส่ปุ๋ย ให้กับต้นกล้วยของเขานะครับผม รดน้ำใส่ปุ๋ยให้กับเขานะครับเรียบร้อยแล้วครับมัน นี่ครับผม ถ้าถามว่าเนาะครับ ช่วงไหนเนาะครับเหมาะที่สุดที่จะใส่ปุ๋ยรดน้ำให้กับเขาเนาะครับ แล้วก็จักมือเนาะครับที่เฮา มาใส่ปุ๋ยให้กับเขา ก็สิเป็น สิบห้ามื้อถึงยี่สิบวันเนาะครับ เฮาก็สิมาใส่ปุ๋ยให้กับต้นกล้วยของเฮาครับผม เพราะว่า ระยะสิบห้ามื้อถึงยี่สิบมื้อนี่หลังจากที่เฮานะครับใส่ปุ๋ย ไปแล้ว เขาก็สิเริ่มที่จะดูดซับสารอาหารเนาะครับ ใกล้ที่จะเบิดแล้วนะครับผม หลังจากที่เฮาใส่ปุ๋ยไปรอบแรกเนาะครับ เฮาก็สินำปุ๋ย มาใส่ให้เขาก็คือ สิบห้ามื้อถึงยี่สิบวันนะครับ แล้วเฮาก็สิมาใส่ปุ๋ยให้กับต้นกล้วยของเฮาครับผม นี่ครับ ถ้าถามว่าช่วงไหนเนาะครับ ที่เฮา เหมาะที่จะใส่ปุ๋ยให้กับเขาเนาะครับ เพราะว่า ยามมื้อเช้านี้เนาะครับ อากาศสดชื่นแล้วก็ บ่ร้อนครับผม ผมถึงเลือกมาใส่ยามมื้อเช้า แล้วก็รดน้ำให้กับเขานะครับผม ทุกสิบห้าวันถึงยี่สิบวันเนาะครับ เป็นประจำแบบสม่ำเสมอครับผม เพื่อที่จะให้ ต้นกล้วยของเฮานะครับ งามแล้วก็ สมบูรณ์แล้วก็ ทนแล้งทนฝน ทนหนาวครับผมนี่ครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับเฮ็ดได้แบบนี้เนาะครับผมว่าทุกสิบห้ามื้อถึงยี่สิบมื้อเนาะครับผม มาใส่ปุ๋ยรดน้ำให้กับเขา ถ้าเฮานะครับเลือกได้เนาะครับผม ถ้าเลือกได้นะครับ ขอให้เป็นยามมื้อเช้านะครับ เหมาะมากที่สุดครับผมที่เฮาสิมาใส่ปุ๋ยรดน้ำให้กับต้นกล้วยของเฮาครับผม เพราะว่าอากาศ ยามมื้อเช้านะครับก็สิบ่ร้อน อากาศเนาะครับ เย็นสบายดีเนาะครับบ่ร้อนบ่อบอ้าวเนาะครับผมแล้วเฮาก็สิมาใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำให้กับเขายามมื้อเช้า เพราะว่าพืชของเขานะครับต้องการสารอาหารที่เป็นประโยชน์เพื่อที่จะสังเคราะห์แสงดูดซับสารอาหารไปหล่อเลี้ยงกับลำต้นกับใบของเขานะครับผมช่วยให้ต้นกล้วยของเฮานะครับ มีความสมบูรณ์แบบต่อเนื่องครับผม เพราะว่าการที่เฮานะครับใส่ปุ๋ยให้กับเขาแล้วก็รดน้ำให้เขาอย่างสม่ำเสมอ แล้วที่สำคัญเนาะครับผมถ้าเลือกได้นะครับ เป็นยามมื้อเช้านะครับผมจะเหมาะมากที่สุดครับผมที่จะใส่ปุ๋ยรดน้ำให้กับต้นกล้วยของเฮานะครับ หรือว่าเพื่อนๆเนาะครับ มีข้อเสนอแนะความคิดเห็นแตกต่างนอกจากนี่เนาะครับผมกับคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันได้เด้อครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดถูกใจให้น้ำเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับ
ขอบคุณครับ